สวัสดีค่ะ มาดูกันนะคะ เขาเคยรักคุณบ้างไหมนะคะ มีทั้งหมดสองกองให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง หนึ่ง สอง นะคะ เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจมากที่สุดนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ กองแรกนะคะ สองถ้วยนะคะ Hermit ค่ะ และแปดไม้เท้านะคะ แน่นอนว่าเขารักคุณนะคะ คนคนนี้รักคุณ แต่ที่เขาเงียบไปนิ่งไปอ่ะ เขาแค่บางมีบางสิ่งบางอย่าง บางช่วงเวลาที่เขาอยากอยู่กับตัวเอง อยากใช้ความคิดนะคะ แล้วตอนนี้เวลานี้หากคุณกำลังเงียบนิ่งกันไป ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน เขากำลังที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณภายใน อ่า เร็วๆนี้นะคะ กองนี้รักคุณนะ ต่อมาดูกองที่สองกันนะคะ The Empress ค่ะ สี่ถ้วยและ Death นะคะ คุณกับเขาในบางคู่บางคนตอนนี้เวลานี้นะคะ อาจจะเคยเป็น สามีภรรยากันนะคะ ถ้าไม่ได้เป็นสามีภรรยากัน เขาก็มองว่าคุณน่ะคือหนึ่งเดียวในใจเขา เขายังคงเฝ้ารอคอยคุณถึงแม้ว่าคุณกับเขาตอนนี้เวลานี้จะเลิกกันไปแล้ว แต่เขาก็ยังคงมีคุณเป็นหนึ่งเดียวในหัวใจของเขา และเขายังคงเฝ้ารอเสมอว่าสักวันคุณกับเขาอาจจะมีโอกาสได้กลับมารักกันนะคะ นี่ก็คือเป็น ตามหัวข้อ topic นะคะ เขาเคยรักคุณบ้างไหมนะคะ สวัสดีค่ะ